สวัสดีค่ะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูจะดูเป็นราศีหรือลัคนาราศีก็ได้นะคะ อาจารย์ดูแบบไทยใต้คลิปมีให้เช็คนะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นหัวข้อความรักในเรื่องที่ว่าจักรวาลส่งรักครั้งใหม่มาให้กับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวขอดูคุณก่อน ต้องบอกว่าชาวธาตุไฟตัวคุณเองอะนะคะ ที่ผ่านมาคุณเจอภาวะประเภทที่ว่า รักซ้อนเนาะหรือมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์น่ะนะคะ คุณมักจะมีคู่แข่งในความรักต้องบอกก่อน ตัวคุณเองอะเป็นคนหนักแน่นมั่นคง รักแฟน รักคนที่คุย จริงใจเสมอมาเพียงแต่ว่า ด้วยปัจจัยอะไรก็ตามไม่รู้ สมมติว่า คุณคุยกับคนคนหนึ่งนะคะ คนคนนั้นยังไม่มีแฟนยังไม่มีใคร แต่พอคุยกับคุณปุ๊บคู่แข่งคุณมา มันทำให้คุณเบื่อ เบื่อซ้ำซากว่าพอเรามีของรัก ก็มีแต่คนอยากได้ของรักของเรา นะแต่ตัวคุณเองอะนะคะยึดมั่นในความซื่อสัตย์ความตรงไปตรงมา ความถูกต้องดังนั้นแล้วถ้าถึงปัจจุบันวันนี้ ตัวคุณเองยังรักในเกียรติศักดิ์ศรีหากแม้ว่าใครก็ตามที่เข้ามาหาคุณแล้วไม่ซื่อตรงไม่จริงใจคบซ้อนเผื่อเลือก คุณขออยู่กับงานอยู่กับเงินสบายใจกว่า คุณไม่อยากจะเริ่มต้นใหม่ๆในสิ่งที่มัน ซ้ำซากเนาะถ้ามาแล้วไม่จริงใจถ้ามาแล้วไม่มั่นคงอ่ะอย่ามาเลย เบื่อที่จะคุยนะเพราะตัวคุณเองอ่ะ เป็นคนที่มุ่งหวังประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินส่วนความรัก มีก็ได้มีก็ดีไม่มีก็ได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่า แล้วนะคะจักรวาลจะส่งรักครั้งใหม่มาให้กับคุณเนี่ย คนคนนี้เป็นใครกันที่คู่ควรกับคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาแบบมหัศจรรย์แห่งรักมาด้วยพรหมลิขิตโชคชะตา พรหมลิขิตเนี่ยต้องบอกเลยว่าแบบปุบปับ รับทรัพย์รับโชคอย่างรวดเร็วคนคนนี้โดดเด่นที่ชาวราศีพฤษภลัคนาราศีพฤษภได้ นะคะหรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนมีประปรายหรือเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะทีนี้เนี่ยคนคนนี้ถามว่ามายังไงเป็นแบบไหนอาชีพเนี่ยจะอยู่ในลักษณะของอาชีพที่มีคุณธรรมจริยธรรมอย่างเช่นครูบาอาจารย์ นะหรือเป็นคนที่รักในเรื่องของการทำบุญความมีเมตตานะความถูกต้องความดีงามอาชีพอาจจะเป็นผู้บริหารได้ข้าราชการระดับสูงทหารตำรวจหรือคนที่ใช้กฎหมายหรือคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจต่างๆได้หมดนะคะหรือแม้กระทั่งว่าเป็นคนที่อยู่แดนไกลคนละพื้นที่กับเราหรือต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้หมด คนคนนี้นะคะมีแนวโน้มที่อาจจะเคยแต่งงานมาแล้ว เป็นคนอายุเยอะเป็นผู้ใหญ่กว่า หรือถ้าสมมุติว่าเขาไม่เคยแต่งงานนะคะ หรืออายุไม่ได้เยอะมากกว่าเราเท่าไหร่ คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่รักครอบครัว มีเป้าหมายอยากที่จะแต่งงาน ครองคู่ มีลูก ถ้าไม่มีลูกก็ไม่เป็นไร ขอให้รักซื่อสัตย์ จริงจัง จดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันถ้าทำได้นะคะ หรือย้ายไปอยู่ด้วยกัน คนคนนี้เขามีความเชื่อนะคะ มีความเชื่อในเรื่องของ ความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ ความมั่นคงต่อกัน คนคนนี้อาจจะเคยผิดหวังความรักมานะคะ ตัวเขาเองเนี่ย แต่ถามว่าตัวเขาเองยังเชื่อในพรหมลิขิต เดี๋ยวดูซิว่าคนคนนี้จะมายังไง take action ยังไงนะคะ มีโอกาสมาทางสื่อออนไลน์ได้นะคะ สื่อออนไลน์ตัวเนี้ยนะคะ เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นในลักษณะเป็นเพื่อนของเพื่อน นะคะ หรืออะไรก็ตามที่เป็นเครือข่ายอะนะคะ อาจจะเคยเห็นคุณในสื่อโซเชียลนะคะ แล้ว ดูคุณมาสักระยะหนึ่ง แต่ตัวเขาเองตอนที่ดูตอนนั้นอาจจะมีความสนใจคุณ แต่ไม่ได้กล้าทักมา อาจจะอยู่ในแวดวงงาน หรือเป็นเพื่อนของเพื่อน หรืออยู่ในสังคมโซเชียล ยกตัวอย่างถ้าสมมติคุณทำงานบริษัทหนึ่ง ในบริษัทของคุณก็จะมีเพื่อนในสื่อโซเชียลถูกไหมก็เป็นเพื่อนของเพื่อนในบริษัทนั่นแหละค่ะ ก็เป็นเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ เป็นทอดๆกันมา หรือไม่คุณอาจจะมีโอกาสเจอคนคนนี้ตอนที่ไปท่องเที่ยวธรรมชาติ หรือไปทำบุญ หรือไป ทำปฏิบัติธรรม หรือไปสงบจิตสงบใจ หรือไปอะไรก็ได้ที่มันปลีกวิเวก ทีนี้คนคนนี้แอบดูคุณมาสักระยะหนึ่ง แต่ตอนที่ดูตอนโน้นนั้นน่ะ เขาก็ยังไม่ได้โสดมากนะคะ ยังไม่ได้โสดจริงดีกว่า ไม่ใช่โสดมากสิ คือเขาว่าอยู่ในจังหวะที่ยังอยู่ในความอดทนฝืนทนก้ำกลืนกับคนของเขา ซึ่งเป็นคู่วิบากกรรมนะคะ แต่พอเขาหันหลังให้กับวิบากกรรม จบกรรมกับคนคนนั้นไป อาจจะเป็นสามีภรรยาเก่า คนคุยคนรักเก่า มันก็ทำให้ดวงชะตามันเปิดแล้วมาเจอคุณ ถ้าถามว่าจะ take action ยังไง อาจารย์มองดูว่าเบื้องต้นอย่างที่บอกคงส่องนะคะ เดี๋ยวดูซิว่า มากกว่านี้นะคะ เขาเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูซิ มากกว่านี้นะคะ เขาค่อนข้างมีความ กังวลเนาะ มีความกังวลในทีแรกนะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหา คุณเป็นคนที่ดูแล้วแบบว่า มันเห็นแล้วมันใช่ มันถูกโฉลก ถูกชะตา ต้องตาต้องใจ คุณเป็นคนที่ดูลึกลับ คือไม่ได้ดูน่ากลัว แต่เป็นลักษณะที่ว่าพอมองแล้วไม่อยากหยุดมอง อาจจะดูโปรไฟล์หรือเห็นตัวจริง อาจจะเคยเห็นกันในโซเชียลแหละ ต้องเห็นแล้วล่ะนะคะ แล้วก็เห็นกันอีกประเภทหนึ่งที่สามารถจะเห็นได้คือในการทำงาน ในแวดวงสังคมอย่างเช่นเดินทางไปดีลงาน ไปติดต่อธุรกิจ ไปใช้บริการ นะคะหรืออะไรก็ได้ที่มันมีความรู้สึกว่า มันเป็นได้ทั้งสองอย่าง ทีเนี้ยคนคนนี้อยากจะบอกคุณว่าโอ๊ยเขาประหม่ามากเลยตอนที่เห็นคุณใจเต้นแรง ถ้าสมมติว่าคุณเป็นลูกค้าของเขา หรือคุณเป็นคนที่ใช้บริการ หรือคุณเป็นคนที่เข้าไปใน area ของเขา เขานี่ประหม่ามากเลย เขารู้สึกว่าเขาเจอเนื้อคู่ เขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขาตกหลุมรักคุณ คืออาจจะเห็นในสื่อโซเชียลหรือเห็นใน ความคุ้นตากัน นะคะแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่า มันใช่อ่ะ แล้วหลังๆเขา จะค่อยๆตั้งสติ แล้วเข้าหาคุณคนคนนี้มีโอกาสที่จะไปปรึกษาหมอดูหรือดูดวง เพื่อ confirm คำตอบในใจ ซึ่งในใจอ่ะสัญชาตญาณของเขาบอกว่าคุณคือคนที่ใช่ คือชอบแล้วล่ะ แล้วพอไปปรึกษาผู้รู้ นักโหราศาสตร์หมอดูโค้ชที่ปรึกษา มันใช่จริง sense เขาถูกคนคนนี้เป็นคน sense แรง นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะบอกก็คือ first impression แรกเห็นไม่ว่าจะในสื่อโซเชียลหรือตัวเป็นๆตามวาระโอกาสของแต่ละบุคคลที่มาดูเนาะ มันใช่อ่ะ มันโดนใจ มัน touch ใจมากสิ่งที่เขาอยากจะบอก ที่แรกประหม่าไม่กล้าเข้าหา เพราะว่ากลัวเสียทรงทำตัวไม่ถูกนะคะ ก็เลย อยู่นิ่งๆก่อนนะคะทำจิตใจให้สงบร่มเย็นไปปรึกษาผู้รู้มาอ่ะได้แล้ว เดี๋ยวดูซิว่าคนคนนี้ที่จักรวาลส่งมาเนี่ยไอ้ความใหม่ของเขาเนี่ยมันเกื้อกูลหัวใจคุณยังไง มันเป็นการเริ่มต้นที่ มีความบริสุทธิ์ใจต่อกันคนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่รู้ความรู้รอบตัวเยอะนะคะ การทำงานของเขาอาจจะอยู่ในสื่อออนไลน์ด้วย หรือทำงานเฉพาะกิจที่มีใบ cert เฉพาะ เป็นอาชีพเฉพาะ อย่างเช่นว่าอ่ะเป็น engineer เป็นช่าง เป็น interior design เป็นดีไซเนอร์ เป็นสถาปนิก หรือเป็น marketing ออนไลน์ ดิจิทัลออนไลน์ หรือ อยู่ทีม IT ฝ่ายออนไลน์ อะไรต่างๆ ที่มันทันสมัยฉลาดเก่ง เป็นในเรื่องของสื่อโซเชียลหรือยุคสมัยใหม่ที่มันล้ำๆเนี่ยนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่เก่งมาก เวลาทำงานเขาจะเก่งเนาะ แล้วเขาก็เลยมีเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่ง ตัดสินใจเก่ง ออกแบบดีไซน์นะคะ จินตนาการดี ทีเนี้ยถามว่าเกื้อกูลยังไง คนคนนี้แต่เอาเข้าจริงๆ เก่งทำงาน เจรจาเก่ง ต่อรองเก่ง ไหวพริบดี นะคะ แต่พอในเรื่องของความรัก เขาเป็นคนที่ยึดถือในความรักที่ซื่อสัตย์ ซื่อตรง และจริงใจต่อกัน เขาจะค่อยๆเข้าหาคุณนะคะ คนคนนี้งานเยอะงานยุ่ง แต่ไม่ใช่คนบ้างาน เขารู้จักแยกแยะ ถ้าสมมติเขามีเวลานะคะ หรืออะไรก็ตามเขาจะ manage เวลา ให้ balance ให้เหมาะสม ถ้าในการดีลการคุยการแชทกับคุณนะคะ หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ ช่องทางต่างๆ คนคนนี้จะพยายาม ไม่ใช่จะพยายามละเขาจะให้ความสำคัญให้ priority ของคุณเป็นอันดับแรก ไม่ว่าจะยุ่งขนาดไหน เขาจะพยายามปลีกเวลามาตอบคุณ เขาจะแคร์ความรู้สึกของคุณมากๆ เขาจะแสดงความจริงใจให้คุณเห็นว่ามันไม่ใช่แค่ว่าจะมาจีบ แค่ชอบว่าคุณเก่ง คุณหล่อ คุณสวย คุณฐานะดี คุณตำแหน่งหน้าที่การงานดี หรือคุณมีดีอย่างเดียว แต่เขาจะพิสูจน์ตัวเขาเองให้เห็นว่า เขาจริงใจในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การแสดงความชัดเจน การแสดงความห่วงใยหรือแม้กระทั่ง support คุณในเรื่องของความรู้ความสามารถต่างๆ ถ้าจะไปปรึกษาหรือมีอะไรติดขัดนะ เขาพร้อมที่จะวิ่งมาหาคุณ คนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเพียบพร้อมครบเครื่องจักรวาลเลือกมาแล้วเพียงหนึ่งเดียว นะคะ มาคนเดียว คุณลองสังเกตดูคนคนนี้มาคนเดียว แสดงตัวตนชัดเจน พิสูจน์ให้เห็น ถ้าถามว่าเขาเป็นคนเจรจาเก่งไหม เขาเป็นคนที่เจรจาน่าฟัง กับการทำงาน เพราะไหวพริบเขาดีสมองปากใจเขาไปด้วยกันเขาเร็วมากนะคะ หรือแม้กระทั่งมือ ก็คืออย่างเช่น ถ้าเขาเป็นฝ่ายไอทีเวลาเขาพิมพ์อะไรเงี้ยเขาจะเร็ว เขาจะตัดสินใจเร็ว แต่กับคุณเขาไม่รีบเลย เขามั่นคง เขาไม่บีบคั้นคุณ เขาไม่เร่งคุณ แต่เขาจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเนี่ย เขาบริสุทธิ์ใจจริงใจ เขาเป็นคน คบไม่ยากนะ คบง่าย เรียบง่าย มีอะไรก็เล่าให้ฟังหมด เวลามีเท่าไหร่ แบ่งให้ได้เท่าไหร่เขาจะแบ่งให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภาวะ แวดล้อมเนาะ ในเรื่องราวเหล่านี้ว่าคุณจะต้องทำยังไงนะคะ กับคนคนนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของสถานที่บุคคล ทีมงาน ทีมเวิร์ก ลูกน้องอะไรก็ตาม ทุกคนเชียร์คุณค่ะ ทุกคนเห็นด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเจ้านายบริวารนะคะ ถ้าเขารู้ว่าคุณสองคนคุยกันคบกันเนี่ย เขาเชียร์เพราะอะไร เขาเห็นพวกคุณทั้งคู่ ถ้า คนเหล่านี้สังคมเหล่านี้นะคะ หมายถึงที่ทำงานเจ้านายลูกน้อง ลูกค้าอะไรก็ได้ที่เขาสนิทกับคุณ แล้วเขาเห็นคุณทำงานหนักมาก คนนี้ก็ทำงานหนักมาก เขารู้จักคุณทั้งคู่ หรือรู้จักฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ เขาจะ cheer up มากให้คุณอ่ะ เปิดใจคุยเลย เปิดใจคุยเลย อย่ายอมแพ้ อย่าไปกลัวอะไรเงี้ยนะคะ มันไม่ได้ยาก ความรักมันไม่ได้แย่อะไรเงี้ย เขาจะเชียร์คุณสุดกำลังนะคะ เชียร์มากๆ เพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองน่ะนะคะ มันเหมือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำงาน หนักในส่วนของตัวเอง หรือทุ่มเทให้กับใครที่ผ่านมาสุดกำลัง ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน พลังใจ ความคิดสติปัญญา เงิน หรือแม้กระทั่งว่าคุณ support งานคนคนนั้นด้วยหัวใจด้วยสติปัญญาน่ะ ที่คุณทุ่มเทไป คนคนนี้จะมาตอบแทนชดเชยให้กับคุณ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูซิว่า สิ่งที่เขาคาดหวังและตั้งใจจะทำกับคุณมันจะเกิดขึ้นอะไรยังไง ทันทีที่เริ่มนะคะ พูดเลยว่า ตอนนี้เดือนพฤศจิกายน นะคะ ที่เราดูกัน ตั้งแต่เริ่มรู้จักกัน หรือได้คุยหรือได้แชทหรือได้ นัดเดทนัดเจอหรือได้ช่วยเหลือ คนคนนี้จะซื่อสัตย์กับคุณตั้งแต่แรก จริงใจตั้งแต่แรก นะคะ ความเป็นไปได้นะคะที่สุกงอมนะคะนับจากวันแรกที่คบกันนับไปเลยอยู่ในช่วงประมาณ6เดือน 6 เดือนในการ support ในการดูใจความสัมพันธ์จะเริ่มสุกงอมและเริ่มแบบชัดเจนแต่ถ้าถามว่านับจากพฤศจิกาไปแล้วไปเป็นเดือนมีนาในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ค่อยๆดู นะคะแต่ความชัดเจนของเขาที่มีให้กับคุณชัดนะ ชัดเจนอยู่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงชะลอเหมือนกับว่า take time รอเวลาว่าเอ๊ยยังไงนะคะเรียนรู้กันไปแต่พอตั้งแต่ที่คบหาเนาะดูกันไปพอได้6เดือนเนี่ยอาจารย์พูดเลยความรักจะ เบ่งบานจะเกื้อกูลกันดีมากๆคือต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่แต่ละท่านเนาะแต่เราดูเท่าที่อาจารย์จะบอกเท่าที่อาจารย์เห็นนะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวแต่จะให้เป็นประโยชน์มากที่สุดทีเนี้ยเรามาดูคุณแล้วนะ มีคนแบบเนี้ยดีๆเข้ามาในชีวิตจักรวาลส่งมานะคะไหนดูซิคุณควรจะยังไงดี คุณเองก็อาจจะอึ้งๆไปนิดนึงนะคุณเองกำลังชะงักกำลัง take time เหมือนกับว่า คุณก็เริ่มส่องเริ่มหาข้อมูลเขาเหมือนกันเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้6ถ้วยอันนี้6ถ้วยเห็นไหมคะมันมีความต่างบางอย่างคุณระหว่างคุณกับเขาอาจจะในเรื่องของอุปนิสัยอายุ หรืออาชีพหรืออะไรก็ได้ นะคะไพ่บอกว่าให้คุณลองเปิดใจนี่ก็6เหรียญนี่ก็6เหรียญคืออยากให้คุณเปิดใจเพราะคุณอาจจะโสดมานานหรือคุณหวงความโสดหรือคุณรักความโสดหรือคุณซีเรียสว่า มาแล้วมันจะมาลุกล้ำเส้นความเป็นคนโสดเรื่องส่วนตัวเราจะสูญเสียความเป็นตัวเองไหมตอนนี้เราอยู่ก็สบายใจดีมีความสุขแต่จริงๆความรักมันก็ดีอยู่นะแต่เอ๊ะเขาจะจริงใจกับเราอย่างที่เราเคยจริงใจกับคนเหล่านั้นที่ผ่านมาหรือเปล่าคือตัวคุณเองอ่ะคุณรู้ตัวเองดีว่าคุณรักใครรักจริง ทุ่มเทจริงใจนะคะไม่ว่าจะมีความต่างยังไงคุณไม่เคยตัดสินใครที่ฐานะคุณไม่เคยตัดสินใคร ที่เปลือกนอกคุณรักใครคุณรักด้วยตัวตนและเนื้อแท้ของคนคนนั้น ทีเนี้ยตัวคุณคุณรู้ตัวดีว่าคุณเป็นคนซื่อสัตย์ รักแฟนมากกว่าตัวเองขนาดไหนคุณก็เลยมีความซีเรียสตรงที่ว่าถ้าจะเอาความรู้สึกทั้งหัวใจลงไปให้กับคนคนนี้ เราจะไม่เสียใจใช่ไหมเราจะ เปิดใจถูกคนใช่ไหมคุณก็เลยเหมือนกับว่ากังวล แต่ในภาพรวมจริงๆอะนะคะคุณก็มีเสน่ห์เป็นที่รักของคนรอบข้างอยู่อาจจะมีคนมาเป็น FC สนใจคุณเนาะแต่คุณก็เฉยๆแต่กับคนนี้คุณค่อนข้างซีเรียส แต่ไพ่บอกว่าลองเปิดใจดูเปิดใจด้วยความเมตตา ไม่ต้องทุ่มเทความรักสุดพลังสุดฤทธิ์สุดเดชสุดกำลังก็ได้ ไม่ต้องให้หมดใจ ให้ด้วยความเมตตาจะให้ 30% 60% แล้วก็เก็บไว้ให้ตัวเอง ให้แบ่งรับแบ่งสู้ แต่อยากให้ลองเปิดใจเราเมตตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วบทสรุปเนาะ ในความเป็นไปได้นะคะ ถ้าคุณลองเปิดใจเนาะ เปิดใจกับคนคนนี้มันจะเป็นยังไง นะคะ ไพ่บอกว่าไม่รีบก็ได้นะ 3 เดือนดูไปเลยตั้งแต่รู้จัก คุณน่ะว้าวุ่นนะคะ เพราะคุณเองชินกับการเป็นคนโสดและมีความสะดวกสบายในชีวิต เพราะชีวิตคุณมันเพียบพร้อม ไพ่บอกว่า ถ้าคบอะนะคะ คุณไม่ต้องร้อนรุ่มกระวนกระวาย คุณปล่อยให้มันเป็นไป อย่ามองความรัก อย่ามองโอกาสเป็นปัญหา แต่จงมองว่ามันคือความโชคดี อย่างน้อยเราก็มีเพื่อนเพิ่ม อย่างน้อยเราอาจจะมีที่ปรึกษาในเรื่องของการงาน หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิต แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณว่าคุณอย่าไปฟังเสียงสังคมมากนะคะ อย่าไปฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรมาก จงมองทุกอย่างเป็นโอกาส ไพ่ไม่ได้บอกว่าให้คุณรีบรับรัก ให้เลือกคนนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ คุณมองเป็นโอกาส มองเขาเป็นเพื่อน นะคะ มองทุกอย่างให้มันเป็นด้านบวก มองว่านี่คือธรรมชาติ โลกนี้มันก็มีแบบนี้ มีให้มาเรียนรู้ ให้รู้จัก พยายามอย่าคัดค้านตัวเอง อย่าตีกันในหัวนะคะ อาจารย์มีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะสมบูรณ์ได้ ถ้าเราไม่ไปคาดหวังผลลัพธ์ในอนาคต แต่อย่าทิ้งความปรารถนา เพราะความปรารถนาเป็นด้านบวก เราสามารถปรารถนาดึงดูด manifest ให้คนที่เข้ามา ด้วยพลังงานที่ดีให้เขาแบบบุญเสมอศีลเสมอมาเกื้อกูลกัน มาคิดดีทำดีพูดดีต่อกันได้ แต่อย่าเอาด้านลบขึ้นมาว่า ฉันไม่ชอบคนแบบนี้ มันไม่ดีหรอก มันไม่จริงหรอก ใครจะมาจริงใจกับคนอย่างเรา ใครจะมาเลือกเรา อะไรที่ไม่ดีไม่ชอบ อย่าไปคิด อย่าไปภาวนา อย่าไปพูดถึง เดี๋ยวมันจะขยายพองตัวเป็นลูกโป่งใหญ่ๆ แล้วมันก็แตกใส่หน้าคุณ แล้วคุณก็เจ็บปวด นึกออกไหมคะ อะไรที่ดี เรามองดีตามจริง อะไรที่ไม่ดี เราจะเรียก เราไม่จำเป็นต้องเรียกหา ไม่ต้องเรียกหามานะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่า ท้ายที่สุดคุณคนนี้นะคะ จะพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคนจักรวาลยังไง เขาพิสูจน์แล้วค่ะ เดอะซัน เขาเป็นลูกของจักรวาลมาหาคุณ ราชินีถ้วย เขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ เขามารัก ราชินีไม้ มาเป็นสติปัญญา มาช่วยเหลือเกื้อกูล มาด้วยความถูกต้องชอบธรรม มาด้วยบุญด้วยบารมี มาด้วยความถูกต้อง มาด้วยความชอบธรรม จักรวาลส่งมา แต่ที่ว่า8ดาบคืออะไร มันไม่มีเหตุผลใดที่คุณจะต้องปิดกั้นความโชคดีของตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องปิดกั้นอะไร คุณแค่ปล่อยโฟค่ะ เฉยๆ ไม่ต้องตีกันในหัวนะคะ ขอแค่ว่าคนคนนี้มาเพื่อปลดล็อกคุณ มาเพื่อเติมเต็ม มาเพื่อให้ความยุติธรรมกับคุณ มาเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณ อย่าไปกลัวคนดี อย่าไปกลัวคนเก่ง เก่งบวกดีเท่ากับ perfect อาจารย์คิดว่าแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนคนนี้มีครบเครื่องทุกอย่าง แก้ปัญหาก็เก่งนะคะ อย่าทำให้คนดีๆ ที่เขาพร้อมจะรักคุณลำบากใจ แต่จงมองทุกอย่างอย่างเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle กัน อาจารย์ไม่ได้บังคับนะเนี่ย แต่อาจารย์ไม่อยากให้คุณเสียโอกาส เพราะว่าดูเหมือนคุณจะแบบนอนหลับทับเสร็จแล้ว มันไม่ไหวแล้วเนี่ยนะคะ เจอคนไม่ดีมาเยอะไง อย่าไปเหมารวมนะ เห็นไหมคะ Give your relationship a chance Express your love Heart to heart conversation ยังไงต่อ passion ตื่นเต้นหน่อย ตื่นเต้นหน่อย มีพลังชีวิตหน่อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความสุข คือความโชคดี เรามองทุกอย่างให้เป็นโอกาสนะคะ ทุกอย่างย่อมเป็นไปได้นะคะ ขอแค่เราเปิดใจนะคะ เนี่ยค่ะ เมื่อใดก็ตามที่ความลับสวรรค์เปิด ตอนนี้คุณได้เห็นคลิป คนคนนี้จะค่อยๆปรากฏตัวขึ้นมาให้กับคุณนะคะ พยายามอ่อนโยนกับตัวเอง ประนีประนอมกับความกลัว กับความกังวล ชาวธาตุไฟอ่ะดวงมันเปิดแล้วนะคะ ตั้งแต่พระราหูย้ายออกเหลือแต่ดาวพฤหัสหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะ ทุกอย่างกำลังดีเห็นไหมคะ ให้ look for sign ที่ผ่านมาจริงอยู่ว่าเราระแวงเนาะ มันเจอแต่คนแปลกๆ ไม่ใช่แค่ความรักนะ ในที่ทำงาน รอบบ้านรอบตัวมีแต่คนแปลกๆ พูดจาแปลกๆ พฤติกรรมแปลกๆ จนคุณรู้สึก หวาดระแวงว่าเฮ้ยคนพวกนี้มันมีใครจริงใจกับฉันบ้างเนี่ย หรือคิดกับฉันเพื่อผลประโยชน์ แต่ครั้งนี้อาจารย์อยากจะบอกคุณว่า เมื่อถึงเวลาดวงดีก็คือโอกาสดี มันเป็น perfect timing เห็นไหมคะ ให้ take action คำว่า take action ไม่จำเป็นต้อง โอ้ ทุ่มเททำทุกอย่างวิ่งไล่ตาม โน่ ความรักไม่ได้มีไว้ไล่ล่า มีไว้ดึงดูด เมื่อถึงเวลาจักรวาลเขาจะเห็นว่าใครคู่ควรนะคะ ใครทำความดี ใครเป็นคนที่มีหัวใจที่ซื่อสัตย์คู่ควรกับคุณ ท่านก็จะส่งมา เดี๋ยวเรามาดูข้อความเนาะว่ามีอะไรบ้าง อยากบอกว่าชอบแต่ไม่กล้าแต่งงานกันนะงับ แอบมองแอบส่องเขาส่องคุณจริงๆ สุดท้ายเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นั่นหมายความว่าคนคนนี้คือคนที่อยู่ในสื่อโซเชียล อยู่ในแวดล้อมชีวิตคุณ เมื่อจักรวาลอนุญาต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อนุญาต คนคนนี้ที่เก็บความชอบความรัก แอบมองแอบส่อง แอบพร่ำเพ้อถึงคุณจนใจแทบขาด อดรนทนไม่ไหวเมื่อถึง perfect timing เมื่อถึงเวลาที่คุณคู่ควรและเขาคู่ควรกับคุณ มีโอกาสคบหาได้ถึง มั่นหมายแต่งงานเอาตามแต่สะดวก เพราะแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยนะคะ มันต้องอิงชีวิตจริง การดูดวงไม่ได้หมายความว่าต้องเอาดวงเป็นตัวตั้ง แต่จงเอาพฤติกรรมอันดีงามที่ถูกต้องชอบธรรมของเราเป็นตัวตั้ง เราต้องอยู่กับชีวิตจริงนะ ดวงก็ส่วนหนึ่งเป็น guideline มันต้องไป match กันกับความเป็นจริงนะ อาจารย์เอาใจช่วย ชาว ธาตุไฟ คุณเหนื่อยมาเยอะ คุณทุ่มเทมาเยอะ มันถึงเวลาแล้วที่จะมีคนมาโอบกอด มามอบความรักให้กับคุณ มาแต่งงานก็ได้ จะแต่งแบบไหนเอาที่สบายใจค่ะ จะ indoor outdoor หรือจะไปจดทะเบียน หรือจะขนของไปอยู่ด้วยกัน ทุกอย่าง เพราะทุกคนโตหมดแล้วเนาะ ทุกคนมีวุฒิภาวะ จงฟังความรู้สึกของตัวเองนะคะ เวลามันผ่านไปเรื่อยๆ จงใช้เวลาให้มันคุ้มค่า จงเข้าใจความรู้สึกตัวเองให้ถ่องแท้ แล้วเลือกทำในสิ่งที่เรา มีความสุข มีความถูกต้อง มีความสำเร็จ ที่สุด โดยที่เราไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนใครนะ เป็นกำลังใจให้ ยินดีด้วย คุณเป็นลูกรักจักรวาล จักรวาลส่งลูกรักของท่านมาให้กับคุณ คุณคือลูกรักของท่าน และคนคนนี้ก็เป็นลูกรักของท่านที่ท่านคัดสรรมาดีแล้วว่าเนี่ยใช่ รับไว้คอมเมนต์ข้างล่างนะคะ คุณคือลูกรักจักรวาล นะคะ โอเคนะคะ หากฟังแล้วชอบใช้เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งมาคอมเมนต์ มาอัปเดตมาเล่าสู่กันฟังหน่อยว่าเป็นอย่างไร ส่วนท่านใดกดกระดิ่งกดติดตามทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ตลอดจนแม้กระทั่งว่า มา บริจาค Super Thanks ขอบคุณข้างล่างขอบพระคุณมากๆ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ ไม่ว่าจะมูลค่าเท่าไหร่ สำคัญที่คุณค่านะคะ มันมีคุณค่าต่อจิตใจอาจารย์มากๆนะคะทำให้มีกำลังใจเนาะทำคลิปดีๆให้กับทุกท่าน ส่วนท่านใดนะคะ ต้องการให้อาจารย์เป็น ที่ปรึกษา ไม่ว่าจะดูดวง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่องคู่บุญคู่บารมีคุณก็อ่านข้างล่างอ่านให้เข้าใจทักมาตามที่อาจารย์บอก คุณพร้อมเมื่อไหร่ ถ้าอยากดูดวงสมมติวันนี้เวลานี้ก็ดูแล้วก็ทักมาตามนั้นนะคะ ถ้าพร้อมการโอนค่าครูนัดเวลาได้ ถ้าไม่ชนกับใครอาจารย์ให้อยู่แล้วอาจารย์เรียบง่ายสบายๆนะ ขอให้คุณมาให้ถูกต้องตามที่อาจารย์บอกนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นกำลังใจให้นะคะ อาจารย์เชื่อว่าคุณจะได้พบกับความสุขความสำเร็จ จะได้พบกับคนที่คุณรักแล้วรักคุณอย่างแท้จริง อาจารย์เชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้จริง อาจารย์เชื่อว่ามันกำลังจะเกิดขึ้น และมันต้องเกิดขึ้นแน่นอน ขอให้โชคดีเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ